งานประจำกับงานออนไลน์แตกต่างกันยังไง งานประจำคุณไปสมัครงานทำงานและก็รับเงินเดือนตามเรทถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าคุณจะขี้เกียจหรือขยันแค่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็ได้รับเงินเดือนเท่านั้น ถ้าเกิดคุณอยากได้มากขึ้นทำไงครับ คุณก็ต้องทำ โอ ที หรือไม่ก็ผลักดันตัวเองขึ้นมา เพื่อมีรายได้ที่มากขึ้น แต่งานออนไลน์คุณเป็นนายตัวเอง คุณไม่เรียนรู้ไม่ฝึกฝน ไม่พัฒนาทักษะตัวเอง คุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่อง คุณอาจจะไม่มีรายได้เลยก็ได้ ในทางกลับกัน ถ้าคุณฝึกฝน เรียนรู้ พัฒนาทักษะตัวเอง คุยกับลูกค้ารู้เรื่อง รายได้ของคุณจะไม่มีขีดจำกัด เพราะว่ารายได้ของเราจะเติบโตเท่ากับความสามารถที่เรามี ยิ่งคุณฝึกฝนตัวเองเท่าไหร่ ฝึกทักษะตัวเองเท่าไหร่ คุณเก่งมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะมีรายได้มากขึ้นเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเองก็ยังไม่เก่ง ก็ยังฝึกฝนตัวเอง ยังอ่านหนังสือในทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ บ๊ายบาย